สวัสดีครับผมยศสู่ ซี จี คอมกูกานะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน The Hunter Call of the Wild กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันว่าเจ้า ดี แอล ซี High Caliber Hack นะครับ สิ่งที่เราได้มาจากการซื้อ ดี แอล ซี นี้ มันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ได้ดู live stream ผมแล้วก็ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คงจะเดาคำตอบกันไม่ยากนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาชำแหละกันแบบค่อนข้างละเอียดนิดหน่อยว่าอ่าเจ้า ดี แอล ซี นี้เนี่ยของมันดียังไงนะครับผมเอาละครับถ้าว่าใครยังไม่ได้เข้ามาติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe นะก็ฝากด้วยนะครับผมในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเกม The Hunter Call of the Wild นะแต่ว่าใน Channel เราก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยครับผมเอาละครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เดิมที่ h e l f e n d e นะครับสนามยิงปืนที่ผมมาใช้ซ้อมยิงปืนตลอดเวลาแล้วก็นำมาใช้ตอนที่มี ดี แอล ซี ใหม่ๆนะก็จะเอามาลองที่นี่เลยนะครับก็อย่างที่บอกครับวันนี้เราก็มาเลยสามกระบอกครับผมได้แก่ อาร์ซีน่าจุดสามศูนย์ศูนย์ Max Tactical นะครับจุดสี่ห้าเจ็ดศูนย์ Jasper Superior แล้วก็ Sandberg สิบ เอส เอ Executive นะครับผมก็จะเป็นปืนสามกระบอกที่ได้มาจาก ดี แอล ซี นี้นะครับถ้าพูดแบบสั้นๆง่ายๆเลยก็คือ ดี แอล ซี นี้นะครับถ้าพูดแบบสั้นๆเลยก็คือปืนจาก ดี แอล ซี นี้นะครับก็เป็นปืนที่เอาไว้ยิงสัตว์ใหญ่นะครับอย่างเช่นพวกหมีมูสกวางเอลนะครับแล้วก็ไบสันควายป่า water buffalo Cape buffalo banteng พวกนี้สบายๆได้เลยนะครับผมถ้าใครอยากได้ปืนสามกระบอกนี้ผมก็บอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับสิอะไรคือความไม่ผิดหวังที่คุณได้ปืนกระบอกนี้ไปก็บอกได้เลยว่าในตอนแรกๆเนี่ยที่เราเข้ามาในเกม The Hunter Call of the Wild ใช่ไหมครับเราอาจจะเจอสัตว์ตัวใหญ่อย่างเช่นพวกมูสพวกกวางเอลเอ่อเรดเดียหรือว่าไบสันวิ่งไปมาใน map ถ้าคุณมี ดี แอล ซี นี้นะครับคุณเอามาจากบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปไล่ยิงได้เลยนะถ้าหากว่าคุณไม่แคร์เรื่องอ่า trophy นะครับว่าตัวนั้นเป็น diamond หรือเปล่านะแบบเน้นเอาตายไว้ก่อนนะฮะคุณก็เอาปืนทั้งสามกระบอกนี้ไปลุยได้เลยนะครับนี่แหละนอกจากจะใช้กับ map Layton Lake แบบ Helfenden แล้วนะครับเราก็สามารถเอาไปใช้ใน map อื่นได้ด้วยนะของผมเนี่ยเอาไปเล่นมิสซิสซิปปี้นะครับโอ้โหสนุกขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับโอเคเรามาดูเจ้ากระบอกแรกกันดีกว่านะครับกับเจ้า อาร์ ซี สามศูนย์ Tactical นะครับก็เป็นปืน เอ อาร์ ใช้กระสุนจุดสามศูนย์ศูนย์นะครับอ่า จะจุดสามศูนย์ศูนย์นี่ผมเคยใช้กระบอกเก่านั่นคืออ่าจุดสามศูนย์ศูนย์ Canning นะครับเป็นปืนที่มากับ ดี แอล ซี Yukon Valley นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกับทั้งสองกระบอกนั้นนะครับในตอนแรกเนี่ยผมบอกไว้เมื่อปีที่ผ่านมาเลยว่าจุดสามศูนย์ Canning เนี่ยเป็นปืนที่ผมชอบมากๆน่าจะชอบที่สุดในเกมเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าพอมาเจอกับเจ้า เอ อาร์ สาม สามศูนย์ศูนย์กระบอกนี้ครับผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ได้ตำแหน่งนั้นไปครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามันเป็นยังไงเหรอเดี๋ยวเรามาทดสอบกับการยิงก่อนครับอันนี้การยิงแบบ no scope นะครับ อ่าดูศูนย์เล็งดีขึ้นนะ นี่ ปรับ zeroing ตรงเป๊ะๆนะครับ แม่นมากแล้วก็แทบจะไม่ดีดเลยนะครับคุณดู นี่ อ่าทำไมผมถึงยิงแล้วไม่ดีดนะครับเพราะว่าผมอัพ perk นี้มาครับผมอยู่ในสาย shotgun นะครับแล้วก็มาดูตรงที่ตรงนี้ครับ Recoil Management นะครับก็จะลดแรงถีบเมื่อเรายิงปืนนะฮะจากเดิมนี้อาจจะถีบมากกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณอัพ perk เหล่านั้นแล้วผมบอกเลยว่าดีขึ้นมากเลยนะครับเอาล่ะทีนี้ผมมาลองแบบสามร้อยเมตรดูไหมเออแบบสามร้อยเมตรนะครับ อ่าผมจะพยายามเอาให้แม่นที่สุดนะครับ นี่โอ้โห อ่าอ่า reset ใหม่เดี๋ยวดูไม่ชัดนะครับ ถือว่า ไม่แย่นะครับอ่าทีนี้ลองใช้ scope ดูนะครับ นี่อันนี้เป็น scope Hyperion นะครับ scope มีทั้งหมดสาม สาม สามแบบ ผมจะเรียกแบบสั้นแบบกลางและแบบยาวนะเออ อ่ะอันนี้ก็คือแบบกลาง เจ้ากระบอกนี้นะถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ สามศูนย์ศูนย์ Canning นะครับ เจ้าปืนกระบอกนี้นะฮะถ้าคุณดูที่ stat นะครับความแม่นยำจะใกล้ๆกันแต่สิ่งที่น้อยกว่าก็คือ Recoil Reload Speed แล้วก็ Hip Shot เยอะกว่า แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกกระสุนเยอะกว่าครับเพราะว่าเจ้าสามศูนย์ Canning กระบอกนั้นเนี่ย จะบรรจุกระสุนได้สี่นัดแต่ว่าเจ้า เอ อาร์ กระบอกนี้ได้ห้านัดนะครับเพราะงี้แหละผมถึงชอบนำเจ้าอาซีน่าณตอนนี้นะผมบอกว่าใช้แทนกันได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วหลายคนอาจจะถามว่า Hip Shot คืออะไรอ่ะ Hip Shot ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้แบบไม่เล็งนะฮะ เนี่ยคุณดูครับ อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองใช้ scope แบบอื่นดูบ้าง อันนี้ก็ อ่าเป็นอันนี้ครับ Argus นะครับเป็น scope ที่ซูมได้ไกลที่สุดนะครับ ซึ่งเป็น scope ที่ผมแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะอะไร คุณลองดูดีๆฮะ นี่ อันนี้ผมกด shift นะ เนี่ยมันค่อนข้างสั่นนะ มันคุมยากนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยใช้ scope ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ scope ที่ซูมได้ไกลที่สุดแล้วนะฮะ ในเกมนี้ไม่น่าจะมี scope ตัวไหนที่ไกลกว่านี้แล้วณตอนนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็นอีก scope หนึ่งบ้าง อันนี้เป็น Essence นะ ก็คือแบบใกล้ที่สุดนะฮะ แบบเริ่มต้นเลย คนที่ได้มาก็น่าจะได้ใช้กับ scope scope นี้เป็น scope แรกนะครับ นี่ครับ สามารถใช้ได้กับเจ้าปืน เอ อาร์ กระบอกนี้ก็เหมือนเจ้า เอ อาร์ สามศูนย์แปด นะครับ ใช้ scope ได้เหมือนเหมือนกันเลยกับไรเฟิลทั่วไป อ่ะ เรามาลองใช้เจ้า Red Dot ดูบ้าง เน่เหมือน Call of Duty นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ดูดู โอ้โห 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 นี่แม่นแม่น จุดชมพูอยู่ตรงไหน โดนตรงนั้นนะครับ สนุกแน่ๆสำหรับหลายๆคนที่คันไม้คันมือแล้วก็กำลังลังเลว่าจะใช้อันไหนดี ผมก็แนะนำกับเจ้ากระบอกนี้นะ บอกได้เลยว่าปัจจุบันนี้อาจจะเป็น the best ปืนไรเฟิลสำหรับผมแล้วนะครับผมเอาไว้ยิงสัตว์คลาสเจ็ดแปดเก้านะ อ่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปตั้งแต่แรก อันนี้มาบอกในตอนช่วงท้ายนะครับ ใครที่อยากได้เน้นยิงมันๆ ไม่เน้น trophy ก็นะ เอาไปใช้สนุกแน่นอนนะครับ เอาละกระบอกต่อไปครับผมกับ สี่ห้าเจ็ดศูนย์ Jasberg Superior นะครับ เป็นปืนพกนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงดูแบบ no scope ดูก่อนอะจริงๆอ่ะมันยิงได้แค่นัดเดียวนะครับ แล้วก็เติมใหม่นะฮะ เดี๋ยวลองดู อ่านี่ประมาณนี้นะครับ reload ค่อนข้างโอเคนะครับผม ก็เจ้าปืนกระบอกนี้นะฮะ ใช้กระสุนเบอร์เดียวกับอ่า สี่ห้าเจ็ดศูนย์ Close Match นะครับ ก็เป็นปืนที่เป็นแบบคานเหวี่ยงนะฮะ ใช้กระสุน สี่ห้าเจ็ดศูนย์ สามารถล้มสัตว์ตั้งแต่คลาสสี่ถึงคลาสเก้าได้เลยนะ ก็ข้อเสียของเจ้า Close Match เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นไรเฟิลใช่ไหม เราต้องยิงใกล้ๆครับ ใช่ปืนกระบอกนี้ก็เช่นกันนะครับ เราต้องยิงใกล้ๆ แต่ว่าด้วยความสามารถของปืนของมันน่ะสามารถยิงไกลได้สูงสุดนะครับ zeroing นะ สองร้อย เมตรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้อ่า zeroing แบบนี้แล้วก็ใช้กล้องนี้ฮะ ผมคิดว่าเราสามารถล้มสัตว์คลาสเก้าในระยะ สองร้อย เมตรได้สบายๆเลยนะครับ ผมคิดว่านี่แหละน่าจะเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะลองเอาปืนกระบอกนั้นมาใช้นะ ก็คือเจ้าคานเหวี่ยง คานเหวี่ยงกระบอกนั้นอ่ะ ถึงแม้ว่าคานเหวี่ยงกระบอกนั้นต้องยิงแบบใกล้ๆนะ แต่ว่าปืนกระบอกนี้ยิงไกลได้นะ ผมคิดว่าใช้ได้เลย แล้วพอลองเอาไปใช้ดูแล้วนะ ก็สิ่งที่ประทับใจนะครับ ก็คือ น้ำหนักของเจ้าปืนกระบอกนี้ครับมันเบามากๆนะครับถ้าคุณอยากจะเอาปืนสั้นไปลุยในเกมนี้เนี่ยคุณก็สามารถเอาเจ้ากระบอกนี้ควงคู่กับควอโซ่สองสี่สามนะฮะสามารถเอาไปด้วยกันได้เลย แล้วก็ส่วนปืนที่จะเอาใช้คัสกับคัสหนึ่งนะก็สามารถเลือกได้อีกสองกระบอกด้วยกันก็คือเจ้า แอนเดอร์สันจุดสองสองนะครับแล้วก็อาเมนเกียฟิโก้นะครับแต่ว่าเจ้าปืนสองกระบอกนี้ก็อยู่ใน ดี แอล ซี เหมือนกันนะครับอันนี้เลือกได้เลยเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยมีกระสุนลูกซองที่เราสามารถใช้ยิงกระต่ายได้ส่วนเจ้ากระบอกนี้ก็เป็นจุดสองสองปืนอัดลมนะสามารถใช้ยิงกระต่ายได้เหมือนกันถ้าเรามีเจ้าสองกระบอกนี้สักกระบอกใดกระบอกหนึ่งนะครับโคโซ่สองสี่สามแล้วก็ สี่ห้าเจ็ดศูนย์ เจสเบิร์กผมบอกเลยว่าจะเป็น loadout ปืนพกที่ตัวเบาหวิวแน่ๆนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าคุณชอบอะไรที่มันเบาๆนะปืนกระบอกนี้ตอบโจทย์ท่านได้นะครับทีนี้เรามาดูความแม่นยำของมันครับความแม่นเจ็ดสิบห้า แรงดีดหกสิบสอง reload speed ห้าสิบแปด hip shot ไม่ค่อยแม่นก็คือยี่สิบห้าแล้วก็สามารถบรรจุได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ คือถ้าผมจะใช้อะผมจะใช้กับอะไรผมใช้ก็ต่อเมื่อเวลาที่แบบเวลาซุ่มยิงสัตว์ที่อยู่ในระยะห่างจากเราประมาณสองร้อยเมตรผมว่าระยะสองร้อยเมตรเนี่ยเป็นระยะที่พิเศษเลยก็คือ อ่าปืนไรเฟิลกระบอกไหนก็ไม่สามารถจะเล็งในระยะนี้ได้นะครับนอกจากปืนสั้นควอโซ่แล้วก็ปืนจัสเบิร์กกระบอกนี้นะครับเวลาผมเจอสัตว์ที่แบบนอน หันข้างหรือว่ากำลังกินหญ้าอยู่แล้วก็มีปืนกระบอกนี้พอดีเนี่ยระยะสองร้อยเมตรกำลังดีก็ใช้กระบอกนี้ยิงได้นะครับแล้วก็กระสุนนี้สามารถเจาะเข้า vital hit ได้ด้วยเช่นกันไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูกล้องอื่นกันบ้างนี่กล้องของเจ้า ปืนกระบอกนี้นะครับสามารถใช้ได้เหมือนกับปืนไรเฟิล อาซีนาจุดสามศูนย์ศูนย์เมื่อกี้เลยนะครับผมนี่จะติด red dot ก็ได้นะครับ นี่ค่อนข้างโอเคเลยถ้าใครอยากจะเอาปืนพกไปลุยนะผมว่าปืนกระบอกนี้ค่อนข้างโอเคเลยหรือว่าเราจัด loadout ที่มีปืนใหญ่ๆหลายกระบอกแล้วก็มี อ่าที่ว่างอยู่นิดหน่อยนะฮะผมว่าปืนกระบอกนี้แหละก็สามารถใส่เข้าไปได้นะก็น่าจะช่วยให้เราสามารถ อ่าเลือกใช้อาวุธ ตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาได้อีกกระบอกหนึ่งนั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้ก็นั่นแหละ ผมก็ได้แสดงให้เห็นแล้วเนาะว่าปืน โอเคทีนี้เราไปอีกกระบอกหนึ่งนะครับก็คือ Sandberg สิบ ซี เอ Executive นะครับเป็นปืนลูกซอง ที่มากับ ดี แอล ซี นี้นะครับกระสุนที่มากับปืนลูกซองกระบอกนี้ฮะจะมีเอ่อสิบเกจพลาสติก birdshot สิบเกจพลาสติก buckshot แล้วก็สิบเกจพลาสติก slug นะครับถ้าพูดแบบง่ายๆเลย birdshot เอาไว้ยิงพวกกระต่ายพวกนกส่วน buckshot ก็เป็นเอาไว้สลับยิงสัตว์คลาสสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยเอาไว้ยิงไบสันได้เลยนะครับผมเอาไว้ยิงสัตว์ใหญ่นั่นเองสำหรับผมนะสั้นๆเลยถือได้ว่าเป็น ลูกซอง กระบอกหนึ่งที่เหมาะมากสำหรับเอาไปใช้ยิงสัตว์คลาสเก้านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกซองที่จะยิงคลาสเก้าได้นี่แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับก็เจ้ากระบอกนี้เราสามารถควงไปกระบอกเดียวแล้วก็พกกระสุนสามรูปแบบแล้วก็เอาเจ้าคอโซ่หรือว่าปืนสองสี่สามไปด้วยก็ได้นะผมว่าน่าจะช่วยครอบคลุมเอาไว้ยิงสัตว์ ได้ครบทุกคลาสในหนึ่ง map ได้เลยแต่ข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหมด้วยความเป็นลูกซองครับผมเราต้องยิงใกล้ๆนะถ้าเรายิงไกลเกินไปเนี่ยกระสุนอาจจะเจาะได้ไม่มากเหมือนที่มันควรจะเป็นนะครับถ้าถามว่าในหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนี้สามารถ เจาะเข้าไหมผมบอกเลยว่าเจาะเข้าครับผมเพราะว่าเราก็เคยยิงให้ดูแล้วนะว่ามันเป็นยังไงถ้าเราเอาปืนกระบอกนี้ไปยิงกับไบสันนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่โดนปอดสองปอดมันอาจจะโดนแค่ปอดเดียวนะเราก็ต้องใช้เวลาตามสัตว์มากยิ่งขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อ่ะเรามาลองดูเจ้า birdshot กันหน่อยนะครับอ่าผมจะเอา scope ออกนะครับตอนนี้มาห้าสิบเมตรครับ ดูครับผม และแน่นอนครับปืนกระบอกนี้ ยิงได้รัวมากๆแล้วก็ reload ได้เร็วด้วยนะครับผม ถ้าใคร ยังลังเลกับปืนลูกซองนะผมว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยใช้ได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้แบบ hip shot ครับผมกระจายมากๆเลยนะครับ โอเคลองเปลี่ยนลูกดูบ้างนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกมาใช้แบบอ่า buckshot นะครับเอาไว้ยิงพวกหมูป่ายิงพวก whitetail นะฮะ โอ้โห สุดมาก นี่ครับ ลูกซองอะเนาะมันก็ต้องกระจายนะครับ ทีนี้ลองเจ็ดสิบห้าดูบ้างแบบไกลๆนะอ่าหนึ่งร้อยผมก็คงไม่เอาลูกซองยิงไกลกว่านี้แล้วนะฮะ อ่าคุณดูระยะครับผม คุณดูระยะของมันนะฮะจากตรงนี้ถึงตรงนู้นถือว่า ค่อนข้างโอเคอยู่แต่แต่ด้วยความที่มันเป็นลูกกระจายไงอาจจะยิงยากสักนิดหนึ่งนะครับก็ต้องใช้เวลาฝึกนิดหน่อยสำหรับสายปืนลูกซองนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาลองกับกระสุน แบบ slug กันบ้างนะครับก็คือแบบลูก ลูกตะกั่วลูกเดียวยิงไปเลยนะโอเคเดี๋ยวขอ reset ก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่าสูงไปนิดเดี๋ยวขอปรับ zeroing หน่อยคุณจะสังเกตนะครับว่า zeroing ระหว่างลูกซองที่เป็นแบบ buckshot birdshot เนี่ยจะแตกต่างจาก slug นะครับ ซึ่ง slug เนี่ยตามหลักแล้วมันจะยิงได้ไกลกว่านะครับผมนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราลองใช้ห้าสิบเออหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรดูครับ เดี๋ยวเราลองใช้ห้าสิบเมตรดูนะฮะ เนี่ยเนี่ยมันค่อนข้างยิงยากนะสำหรับผมนะลูกซองอ่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะยิงนะครับแนะนำให้ยิงใกล้ๆนะครับผมถ้ายิงไกลเกินไปก็อาจจะวืดได้นะครับทีนี้เรามาดูกล้องกันบ้างเราก็จะมีเนี่ยมี red dot ให้เราใช้ได้นะครับนี่ แล้วก็มี scope ปืนลูกซองให้ใช้ได้ด้วยนะครับอ่าลองหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ นี่ตรงเป้าเลยนะครับ ลูกกระสุนสลักเนี่ยถือว่ายิงง่ายที่สุดละมันใกล้เคียงกับไรเฟิลดีนะครับแต่นั่นแหละ อย่างที่บอกครับเราควรที่จะยิงใกล้ๆนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะใช้ ปืนลูกซองนะครับ โอเคครับผมว่าอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะกับ ปืน ดี แอล ซี นะฮะโดยรวมนะถ้าให้ เรียงนะครับ หนึ่ง สอง สามแบบนี้เลยความดีงามนะหนึ่ง หนึ่ง สอง สามถือว่าประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับ ลูกซองนี่ผมใช้ค่อนข้างน้อยนะเพราะว่ามันเฉพาะกิจไปหน่อยก็คือผมคงจะใช้ปืนไรเฟิลเป็นหลักแหละแล้วก็เวลายิงห่านเนี่ยอันเนี้ย ปืนกระบอกนี้เนี่ย ถ้าให้ผมเทียบนะผมชอบลูกซองที่มากับเกมหลักนะครับมีกระสุนหกนัดอ่ะอ่าอันนั้นแหละผมผมชอบใช้กระบอกนั้นยิงเป็ดรู้สึกมันสะดวกกว่าแล้วก็รู้สึกว่ามันยิงแม่นกว่านะครับแต่ว่าเจ้าเอ่อสิบเกตกระบอกนี้เนี่ยผมต้องใช้เวลา กับการทำความคุ้นเคยกับมันสักนิดหนึ่งนะแต่ข้อดีของกระบอกนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับสามารถใช้ลูกสลักเนี่ยยิงสัตว์ตัวใหญ่ๆได้ที่เป็นคลาสหก เจ็ด แปด เก้าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยสำหรับใครที่อยากจะเอาลูกซองมาใช้แบบอ่าเผื่อว่าสำรองนะครับ แบบสมมติว่ากระสุนนี้หมดใช่ไหมแล้วโดนหมาป่าหรือว่าโดนไบสันวิ่งมาครับเราก็สามารถใช้ปืนกระบอกนี้ยิงได้โดยที่ไม่ต้องเสีย trophy นั่นเองนะครับ อ่าทุกคนก็ทราบดีนะครับว่าปืนสามกระบอกนี้เนี่ยถ้าผมเอาใช้ยิงไบสันแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ได้เห็นไปแล้วนะครับก็ผมคิดว่าทั้งสามกระบอกนี้ค่อนข้างเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นหน้าเก่าก็เช่นกันสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะคุณสามารถเอาปืนสามกระบอกนี้ไปเล่นใน map ไหนก็ได้และผมบอกเลยว่าความรู้สึกในการเล่น map ต่างๆของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นแน่นอนและมันจะง่ายขึ้นมากๆด้วยนะครับส่วนผู้เล่นหน้าเก่านะถ้าใครอยากจะเอาปืนไป grind นะผมบอกเลยทั้งสามกระบอกนี้ เป็นทางเลือกที่ดีมากและอาจจะทำให้การ grind ของเราเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับกับความเห็นเกี่ยวกับเจ้าปืนสามกระบอกนี้ความรู้สึกของผมตรงใจทุกคนหรือเปล่าทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็ตามอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ตกหล่นหรือมีข้อมูลไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าใครคิดว่ามีข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมเสริมเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเอาล่ะวันนี้ ซี จี คอกาก็ขอลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมมากเลยและแน่นอนนะครับก่อนจะจากกันไปขอขอบคุณ Membership ทุกๆท่านณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนเราตลอดโดยเฉพาะคุณน็อตนพพลนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมเอาล่ะวันนี้ผมขอไปก่อนละเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ เจอกันครับผมบ๊ายบาย ยิงได้อีกแล้ว